สวัสดีครับทุกคน ใช่นะฮะ เอ่อ ผมอยากรู้ว่าประชากรบนโลกมีกี่เปอร์เซ็นต์ที่มันไม่กินทุเรียน เพราะว่า เอ่อ หนึ่งในนั้นอาจจะเป็นกูในอดีต เมื่อก่อนหน้านั้น ก่อนหน้าที่กูจะกินทุเรียน ใช่นะฮะ เพราะว่าวันนี้เป็นวัน <laughs> วันนี้เป็นวันแรกที่ผมกินทุเรียนได้นะฮะ ใช่ แล้วผมจะอัดไว้นะฮะ และสิ่งที่ผมอยากบอกกับคนกินทุเรียนได้ คนที่กินทุเรียนไม่ได้คือ คนที่กินทุเรียนเขาอาจจะแบบว่าอยากเข้าใจความอร่อยของคนกินทุเรียน พอผมกินปุ๊บ รสชาติมันเหมือนอินทผลัม นั่นคือสิ่งที่อร่อยของมัน ใช่นะฮะ ใช่ จนทำให้ผมแยกไม่ออกว่ามันคืออินทผลัมที่ย้อมสีเหลือง แล้วก็กินเข้าไป ใช่นะฮะ แล้วคนที่กินอินทผลัมก็ <laughs> ก็จะสงสัยว่าอินทผลัมมันรสชาติเป็นยังไง ไม่เป็นไรนะฮะ นั่นเป็นสิ่งที่ดี มีวันที่ดีครับทุกคน ใช่ สวัสดีครับผม